ราคาผักล่าสุดวันนี้ 6 กันยายน 2567 กวางตุ้งใบ กิโลกรัมละ 12 บาท กวางตุ้งดอก กิโลกรัมละ 24 บาท กะหล่ำปลีแต่งผล กิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีม่วง กิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอก กิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีเขียว กิโลกรัมละ 13 บาท กะหล่ำปลีหัวใจ กิโลกรัมละ 15 บาท คะน้าต้น กิโลกรัมละ 24 บาท คะน้ายอด กิโลกรัมละ 26 บาท คะน้าฮ่องกง กิโลกรัมละ 80 บาท ผักกาดขาวลุ่ย กิโลกรัมละ 15 บาท ผักกาดเขียวปลี กิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอม กิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดแก้ว กิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดสร้อย กิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีน กิโลกรัมละ 16 บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว กิโลกรัมละ 12 บาท ผักบุ้งนา กิโลกรัมละ 40 บาท ผักขึ้นฉ่าย กิโลกรัมละ 100 บาท ขึ้นฉ่ายฝรั่ง กิโลกรัมละ 90 บาท ต้นหอม กิโลกรัมละ 140 บาท ต้นหอมญี่ปุ่น กิโลกรัมละ 90 บาท ผักชีไทย กิโลกรัมละ 150 บาท ผักชีลาว กิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีฝรั่ง กิโลกรัมละ 64 บาท รากผักชี กิโลกรัมละ 130 บาท ใบสะระแหน่ กิโลกรัมละ 100 บาท ใบกะเพรา กิโลกรัมละ 15 บาท ใบโหระพา กิโลกรัมละ 15 บาท ใบแมงลัก กิโลกรัมละ 15 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ 50 บาท ใบกุ้ยช่ายขาว กิโลกรัมละ 170 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ 80 บาท ดอกหอม กิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูด กิโลกรัมละ 45 บาท ใบชะพลู กิโลกรัมละ 40 บาท ตะไคร้ กิโลกรัมละ 9 บาท กระชายซอย กิโลกรัมละ 120 บาท กระชายหัว กิโลกรัมละ 130 บาท ข่าอ่อน กิโลกรัมละ 62 บาท ข่าแก่ กิโลกรัมละ 40 บาท ขิงซอย กิโลกรัมละ 40 บาท ขิงแก่ กิโลกรัมละ 60 บาท ขิงอ่อน กิโลกรัมละ 26 บาท พริกขี้หนูสวนหอม กิโลกรัมละ 200 บาท พริกกะเหรี่ยง กิโลกรัมละ 130 บาท พริกจินดาเขียว กิโลกรัมละ 50 บาท พริกจินดาแดง กิโลกรัมละ 40 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว กิโลกรัมละ 65 บาท จากตลาดไท พริกซุปเปอร์ฮอตแดง กิโลกรัมละ 55 บาท จากตลาดไท พริกชี้ฟ้าเขียว กิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดง กิโลกรัมละ 60 บาท พริกยำขาว กิโลกรัมละ 65 บาท จากตลาดไท พริกยำเขียว กิโลกรัมละ 80 บาท จากตลาดไท พริกยำแดง กิโลกรัมละ 80 บาท จากตลาดไท พริกหยวก กิโลกรัมละ 60 บาท พริกหวานเขียว กิโลกรัมละ 85 บาท พริกหวานแดง กิโลกรัมละ 85 บาท พริกหวานเหลือง กิโลกรัมละ 85 บาท พริกชี้ฟ้าเหลือง กิโลกรัมละ 50 บาท พริกไทยอ่อน กิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วฝักยาว กิโลกรัมละ 16 บาท ถั่วพู กิโลกรัมละ 18 บาท ถั่วลันเตาหวาน กิโลกรัมละ 130 บาท ลูกน้ำเต้า กิโลกรัมละ 16 บาท บวบงู กิโลกรัมละ 32 บาท บวบหอม กิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยม กิโลกรัมละ 20 บาท กระเจี๊ยบเขียว กิโลกรัมละ 16 บาท ชะอม กำละ 23 บาท ดอกแค กิโลกรัมละ 50 บาท ฟักเขียวอ่อน กิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่ กิโลกรัมละ 12 บาท มะระขี้นก กิโลกรัมละ 14 บาท มะระจีน กิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้ว กิโลกรัมละ 60 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว กิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือม่วง กิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือยาว กิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือลาย กิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือลิง กิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือสะดิ้ง กิโลกรัมละ 44 บาท มะเขือไข่เต่า กิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือเทศท้อแดง กิโลกรัมละ 12 บาท มะเขือเทศราชินี กิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเทศสีดา กิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือเทศเนื้อ กิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเปราะ กิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือเหลือง กิโลกรัมละ 30 บาท มะละกอดิบ กิโลกรัมละ 22 บาท มะละกอฮอลแลนด์ กิโลกรัมละ 80 บาท แตงกวาเบอร์กลาง กิโลกรัมละ 12 บาท แตงกวาอ่อน กิโลกรัมละ 18 บาท แตงร้าน กิโลกรัมละ 18 บาท ฟักทองเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 15 บาท ฟักทองเบอร์กลาง กิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 25 บาท แตงไทยอ่อน กิโลกรัมละ 28 บาท แตงโมอ่อน กิโลกรัมละ 20 บาท ข้าวโพดฝักอ่อน กิโลกรัมละ 24 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่ มัดละ 250 บาท ดอกสลิด กิโลกรัมละ 100 บาท ผักหวานบ้าน กิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่า กิโลกรัมละ 80 บาท ยอดผักปลัง กิโลกรัมละ 7 บาท สายบัวลอก กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียว กิโลกรัมละ 120 บาท หัวไชเท้า กิโลกรัมละ 28 บาท หอมแดงไม่ตัดจุก กิโลกรัมละ 90 บาท กระเทียมไทยมัดจุก กิโลกรัมละ 100 บาท แครอทไทย กิโลกรัมละ 20 บาท หอมหัวใหญ่ไทย กิโลกรัมละ 50 บาท มะนาวเบอร์เล็ก ลูกละ 1 บาท 60 สตางค์ มะนาวเบอร์กลาง ลูกละ 3 บาท 50 สตางค์ มะนาวเบอร์ใหญ่ ลูกละ 5 บาท 10 สตางค์ เห็ดกระด้าง กิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาว กิโลกรัมละ 140 บาท เห็ดนางฟ้า กิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดนางรมหลวง กิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 90 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดหอมสด กิโลกรัมละ 180 บาท เห็ดหูหนูสด กิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้ง กิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดเข็มทอง กิโลกรัมละ 45 บาท มะกรูดเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ 20 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ 24 บาท